ค่ะ มื้อนี้มากับเมนูไส้กรอกอีสานนะคะ ทุกคนค่ะ ไส้กรอกหมูพี่น้อง ไส้กรอกหมูของแซ่บบักคักพี่น้อง เอามาซื้อ สั่งมากินเบิ่ง เขาบอกไม่มีแป้ง ไม่มีข้าว ไม่มีวุ้นเส้นนะทุกคนนะ ทอดแบบไม่ต้องเจาะเลย ไม่ต้อง นี่หมู หมูล้วนๆ นะคะ นี่พี่น้อง ไม่สั่งแบบเปรี้ยวมาพี่น้อง มันมีแบบเปรี้ยวกับแบบไม่เปรี้ยว แบบ มันก็ข้าวเหนียว มีขิงด้วย ขิงดองสามรส ครับ กะสิไหม้ออกสิรสพี่น้อง ทอดบ่แตก ทอดไม่แตกไม่กระเด็นนะทุกคน